ถึงบอกว่าน้ำมิ้มคุณค่ามันไม่ธรรมดานะครับ ถ้าใครเจอนิ้วเหนียวนะครับ ที่ปิดตาอย่างนี้นะ ท่านยกหลังมาเลย ขับรถมานะครับ เห็นตัวมันบินเข้าออกไง เห็นเลย ตัวมันบินเข้าไปนิดๆเองนะครับ เป็นแมงหวี่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราลุ้นกันนะหัวน้ำมีไหมนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมอยู่ในโน้นนะครับ ยังอ่อนอยู่นะครับ ตรงนี้น้องๆปล่อยไว้เลยเนี่ยประมาณสัก10 วันมาดูใหม่นะครับ ถ้าไม่มีใครเห็นนะ เพราะถ้าเกิดคนดูมิ้มเขาหามิ้มจริงๆเนี่ยเขาจะก้มดูนะครับ น้องๆการหามิ้มอ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตเลย <laughs> นะครับ การหามิ้มเนี่ยเขาจะก้มดูนะครับ หรือไม่ก็จับเนี่ยเขย่านะครับผมบางทีมันแตกรังเลย ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นจริงๆนะครับ ถ้าไม่ใช่คนหามิ้มนะครับ คือมันจะอยู่แบบ เนี่ยอยู่ข้างๆคลองอย่างเงี้ย นะครับ มาแล้วเต็มผมแล้ว เนี่ยครับเพื่อนๆน้องๆอย่างนี้ก็เป็นเป้าเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดมันมีมิ้มนะครับ ผึ้งหรือว่าอันนั้นก็ชอบมาทำรังนะครับผมเห็นแล้ว มิ้ม ผมจะสังเกตกระจาบเป็นหลักด้วยนะครับ ใช้ได้เปล่าเดี๋ยวดู โอ้หลังนี้มีหัวน้ำนะ ไอ้กล้องตัวนี้มันเจาะไม่ได้ครับผม อยู่ตรงนิ้วผมเลย ไปข้ามไปฝั่งโน้นครับ มันเป็นคลองนะครับ เฮ้ยบินตามผมเข้ามาในรถเลยนะท่านผู้ชม นี่นะมันตามต่อยจริงๆนะ เห็นไหม น่ะ ครับเมื่อกี้ถ้าผมไม่ออกมาก็ คือเต็มผมเลยแขนเกินเนี่ยนะอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นมิ้ม หรือผึ้งก็แล้วแต่ถ้าเราไปจ้องอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่ามันพัดกลิ่นเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเหือกลิ่นน้ำหอมหรือว่ากลิ่นไอ้โม่งเพราะผมใส่โม่ง ไอ้โม่งที่ว่ามันไม่มีหน้ากากด้วยนะครับเพราะเนี้ยมันมีกลิ่นบ้างนะครับ พัดไปหามันเนี่ยมันก็จะจวกเรา นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผมถึงบอกว่า เวลาเราดูไปเดินดูหรือว่าทำครบเนี่ยเราอย่าไปยืนเหนือลมนะครับ ไม่งั้นเราจะเจ๊ง <laughs> ไปดูหลังนี้กันครับ โอ้ยงาม ไปครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ หาตรงกระจาบครับผม ก็เลยเจอ เสร็จนะครับผมพอได้กินอยู่ยังเป็นน้ำเดือน5นะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันสะสมแบบ ตั้งแต่นู่นน่ะประมาณสักปลายเดือน5มานะครับผมเนี่ยฮะ แต่มิมอาจจะไวกว่าผึ้งการทำรังเนี่ยนะครับผมไวมากเพราะว่าใกล้ๆเนี่ย มันไม่มีบ้านคนนะเพื่อนๆดูนะ อ่ะเนี่ยผมให้ดู ไม่มี เป็นทุ่งอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ มันก็จะหากินอะไรจิปาถะไปนะครับยูคงยูคาหรือว่าดอก ตะขบดอกอะไรที่ข้างคลองที่มันพอที่จะให้น้ำหวานนะช่วงเนี้ยนะครับ มันก็กินนะครับผม เนี่ยแหละผมถึงบอกว่าผึ้ง ไอ้มิ้มที่อยู่ตามป่ามันจะดีกว่าที่ผมตีออกคลิปไปนะครับ ไอ้สีสีน่ะนะครับผมสีส้ม สีแดงสีเขียวอะไรเงี้ยน่ะนะครับผมนั่นแหละ มันจะคุณค่ามันต่างกันเยอะนะครับ ที่น้องๆเขาขายตามข้างทางนั้นก็หาอย่างผมเนี่ยนะครับผม ตามทุ่งตามอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยตามป่าอย่างเงี้ย เนี่ยครับ คือมันไม่มีบ้านคนนะครับผม ยิ่งไปทางพิจิตรนะน้ำเหนียวนึบเทเนี่ยแทบจะไม่ออกขวดเลยนะครับผม กรีดเนี่ยไอ้กรีดตรงก้อนเนี่ยนะครับโอ้โหมันหนึบหนึบเหมือนกับใครเคยกินไอ้วุ้นที่ว่ามันหวานๆมั้งอะที่มันเป็นก้อนๆอะอย่างนั้นเลยนะครับผม ปีที่แล้วไปกับโยชิโอ้โหน้ำอย่างนั้นนะผมชอบนะครับน้ำมิ้มอะผมถึงบอกว่าน้ำมิ้มคุณค่ามันไม่ธรรมดานะครับ ถ้าใครเจอเหนียวๆนะครับที่ปิดตาอย่างนี้นะ ท่านยกลังมาเลยหรือว่าถ้ามันแก่ๆอย่างนี้ก็ต่อสักหน่อยนึง เพราะปกติผมจะไม่ได้ตัดลังมานะครับอย่างเงี้ยนะครับผมจะเนี่ยแพ็คไปให้ ทุกท่านที่สั่งผมมานะครับผม ขาประจำนะครับ เขากินจนติดใจว่างั้นเถอะนะครับผมเฮ้ยมันอร่อยนะพานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะคัดแต่หัวน้ำสวยๆเนี่ยให้เขาแต่อันไหนถ้าไม่ปิดตาผมก็ไม่ส่งนะ ผมจะกรีดไว้กินเองนะครับ ถ้าไม่ปิดตาก้อนอย่างนี้นะครับคือเราส่งไปนะมันจะเยิ้มมันไม่สวยถ้าอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะแตกบ้างนะครับผมแต่ส่วนน้อยที่จะไหลออกมา นั่นแหละคนที่เขาต้องการซื้อแบบนั้นนะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยดูได้หมดนะน้องๆ คือพุ่มที่มันแบบอย่างเงี้ยนะครับเมื่อกี้ผมตีพุ่มนี้ แต่ดับครบเรียบร้อยนะครับผมก่อนจะออกเนี่ยผมจะนั่งเฝ้านั่งอะไรผมเลยนะครับ เนี่ยผมตีพุ่มที่มีกระจาบนะครับเหลืองหน่อยกล้อง นู่นนะครับ ไม่ยากนะครับผมหามิ้ม ต้องค่อยๆนะครับพอดีผมมาถ่ายกระจาบด้วยมันก็เลยแบบ ไม่ถนัดถนีนะครับผม ก็ดูไปเรื่อยๆนั่นแหละเผื่อฟุกลังต่ำๆ หัวน้ำใหญ่ๆนะครับ แต่ผึ้งหลวงหมดสิทธิ์ทั้งผมนะครับ เพราะว่ามันย้ายแหล่งหมดแล้วนะครับผมทั้งบ้านผมเนี่ยเหลือแต่พอหามิ้มเนี่ยกินได้อยู่นะครับ ก็จะถึงฤดูอีกทีนู่นน่ะฝนลงนะครับ ถ้าฝนลงเนี่ยมันจะมานะครับผมผึ้งนะครับลงจาก เขาเห็นริบๆนู่นนะครับ นู่นนะเห็นเขาริบๆเนี่ยมันจะลงมานะครับผมลง มากินดอกวัชพืชที่มันได้ฝนใหม่นะครับผม น้ำมันก็มีคุณค่าอีกอย่างหนึ่งแต่มันจะเหลวน้องๆเพื่อนๆหรือเราไปเจอ ไอ้ผึ้งแก่ๆอันนั้นก็เป็นน้ำผึ้ง ค้างเดือน 5นะครับผม ประมาณนั้น เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับผมเนี่ยช่วงที่ว่าหน้าฝนเข้าไปแล้วเนี่ยเข้ามิถุนาเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะเริ่มย้ายแหล่งลงมาจากเขานะครับบนเขาจะดอกไม้ใหญ่จะหมดทำไมผมถึงตีผึ้งหมุนเวียนนะครับ คือทางนี้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแถบทางเนี้ยไม่มีนะครับ มันมีอยู่บนเขาแต่ถ้าเกิด ช่วงหน้าฝนไปแล้วบนเขาดอกไม้ใหญ่มันหายมันวายนะครับพอมันกินน้ำหมดมันก็จะล้างย้ายมาพื้นราบ ลงตามป่ามันบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับผม ดอกมันก็กินนะครับน้องๆแล้วก็เวลากินของมันนะมีเฉพาะ ดอกมันบานเป็นเวลานะไม่ได้กินทั้งวันนะครับแต่ถ้าก้านมันกินเช้านะครับผม มันมีน้ำหวานทางก้านทางใบเยอะแยะนะครับเรื่องผึ้งจิปาถะนะครับดอกมันก็จะบานอยู่ช่วง 11:30 ถึงบ่าย 2เวลาช่วง 2-3 ชั่วโมงนั่นนะแทบจะวิ่งตามผึ้งนะครับ คือมันกินดอกมันแล้วมันตามง่ายประมาณนั้นแต่หวานอมขมนะต้องบอกก่อนนะครับ หวานอมขมหอม บางพันธุ์ก็ไม่ค่อยหอมบางพันธุ์ก็เขียวเรื่อยๆแต่ไม่เขียวเหมือนที่ผมออกคลิปนะครับเนี่ยประมาณนั้นแหละมันมีหลายอย่างเรื่องน้ำผึ้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าเราหาประจำเนี่ย ประสบการณ์มันจะสอนเราเองนะครับผมทั้งในการหาในการตามตัวการหารังนะครับแต่ท่านใดที่เขาเป็นแล้วโอ้โหหรือว่าท่านที่เขามีพื้นฐานอยู่แล้วเข้าหากันบานเลยนะครับผม สร้างรายได้ได้นะครับ ไปขอบคุณครับสวัสดีครับ